สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยการเช็คลมยางกันนะครับ ซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับผมเอาเอารถไปเติมลมยางนะครับ ผมรู้สึกยางมันอ่อนนะไปเติมลมทีนี้ในร้านที่ผมไปเติมน่ะมันไม่มีเกจวัดนะครับ ขี่ไปขี่มารู้สึกเอ๊ะทำไมมันแข็ง ดื้อๆทื่อๆนะครับ ก็เลย เดี๋ยวจะมาตรวจเช็คกันนะครับอยู่นี่จะเป็นปั๊มปตทนะครับเขาก็จะมีเครื่องวัดที่มีมาตรฐานอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ในเรื่องของยางยางล้อรถนะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ เขาก็จะมี nameplate บอกนะครับ อันนี้ก็คือไซส์ค่ามาตรฐานของตัวนี้คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็จะมี อ่า นะฮะ มีขนาดต่างๆนะครับ ขนาด สองจุดห้า นะครับ ให้เติม สามสิบหก นะครับ สองจุดสองห้า ให้เติม สามสิบสาม นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะมาเช็คดูนะครับว่า จริงๆน่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบสาม เนาะ สามสิบสอง สามสิบสาม อ่ะอันนี้คือยางหน้ารถนะครับ สองห้าก็มาเช็ค สี่สิบกว่าครับสี่สิบเอ็ดฮะ ตอนนี้ได้สามสิบสามแล้ว ครับยางหลังก็เพิ่มนะครับ สามสิบหก นี่สามสิบหก เป็นเท่าไหร่กัน อาจจะทุลักทุเลนะครับ <laughs> เพราะมือหนึ่งผมต้องถือกล้อง ยางหลังก็สี่สิบเอ็ดเหมือนกันครับ สามสอง สามสิบเก้าแปด โอเค สามสิบหกก็ ที่จะเอามาให้ดูกันไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า บางทีน่ะ คือถ้าถ้าเลือกได้เนาะก็ควรจะใช้ ใช้เครื่องมือที่เหมาะสมนะครับนั่นก็คือ อย่างลมยางนี่ก็ <laughs> เราเราไม่มีทางรู้นะครับเราใช้ ใช้ feeling ของเราในการเติมนะครับมันก็ก็ได้ตาม feeling เรานะครับแต่ถ้าจะเอาตัวเลขจริงๆก็ ก็ต้องใช้เครื่องวัดนะครับใช้เครื่องวัด สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะโอเคนะครับเมื่อกี้ขี่โอ้แข็งครับตกหลุมไม่แข็งโป๊กๆเลยทีนี้ก็ เราไปขี่กัน ครับว่า จะเป็นยังไงกันนะครับ ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ที่ไม่รู้นะครับก็ของ ซี บี อาร์ เองก็จะมี มี nameplate นะครับอยู่ตรงตรง swing arm นะครับจะบอกว่าขนาดยางของรถเราเนี่ยเราควรจะเติมลมยางที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งลมยางนี่ก็มีผลมีผลต่อการขับขี่พอสมควรนะครับมีผลต่อการทรงตัวมีผลต่อ ต่อต่อความเร็วด้วยนะครับต่ออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันด้วย นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับก็ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ สวัสดีครับ